สวัสดีครับ Birdtornado นะครับ วันนี้นะ เหมือนเดิมเลยก็เอารถมา restore นะครับ คันนี้เป็น Toyota Avanza ลูกค้าขับเข้ามาให้เพราะว่ารถมีกลิ่นเหม็นกลิ่นปลานะครับ ลูกค้าบอกบอกว่าพอดีทางคุณพ่อนะครับ ใช้ขนปลานะ แล้วก็รื้อพรมออกมาเจอจุดนะครับ เพราะลูกค้าเคยไปเข้า carcare ไปซักพรมแบบทั่วไปไปโอโซนไม่หายนะครับอ่าตอนนี้ผมมารื้อแล้ว ผมเจอจุดก็คือเอ่ออาจจะเคยมีขนปลานะ แล้วน้ำปลามันไหลลงไปนะครับ ตามตัวถังนะ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูพรมซับนะ จะเห็นเลยเนี่ยนะครับ มันก็จะมีเป็นคราบนะ แล้วก็จะมีกลิ่นแบบกลิ่นคาวกลิ่นอับนะครับ ตอนนี้พอรื้อพรมออกมาแล้ว จากตอนแรกเลยนะครับ ที่มีพรมอยู่ในรถนะ เปิดมาได้กลิ่นเลยนะ แต่ว่าตอนนี้พอเอาพรมออกจากรถแล้ว เหลือแต่ตัวถังเนี่ยกลิ่นมันน้อยลงนะครับ เหลืออยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เอง ผมก็เลยจะทำการคลีนตัวถังให้ด้วยนะครับคันนี้ แล้วก็ซักพรมนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูซักพรมว่าเป็นยังไงนะ อ่า ส่วนพรมนะครับ คันนี้ต้องเปลี่ยนพรมซับนะ เพราะว่ามีการหกของน้ำปลานะ คงคงไหลไปอะไหลไปแล้วมันไปซับอยู่ในตัวซับพรมนะ ไปเดี๋ยวพาไปดูอ่าปัญหาของ Avanza คันนี้นะครับ อยู่ที่ตัวนี้เลย พรมพื้นนะ ตอนนี้ซักไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ ยังมีกลิ่นอ่อนๆอยู่นะครับ เพราะว่านี่เลยนะฮะ ตัวปัญหา คือนี่นะครับ ตัวนี้นะ มันอยู่ในตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวพรมซับเนี่ย พอเวลาน้ำมันหกลงไปเนี่ย มันจะลงไปตามร่องนะ แล้วมันไปอยู่ในนี้เนี่ย เห็นเลยนะครับ เป็นสีดำกลิ่นอยู่ที่ตัวนี้เป็นหลักนะ เดี๋ยวจะซักตัวนี้ อย่างน้อยต้องมี สองสาม รอบนะ ถึงจะหายนะครับ เพราะว่ากลิ่นมีกลิ่นเลยอ่ะ ได้กลิ่นเลยนะครับ อ่า ส่วนพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นพรมด้านหลังเบาะนะครับ ทั่วไปนะ อันนี้เป็นเบาะผ้า ผมรื้อซักออกมาให้นะ ตอนนี้ก็มารื้อซักแล้วก็มาเดี๋ยวตากนะครับ อ่า นี่นะครับ ทิ้งไว้นะ อย่างน้อยหนึ่งวัน แล้วก็เดี๋ยวผมลงเป็นน้ำยาให้นะครับ น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาหอมให้นะครับ แล้วก็ตอนจะส่งมอบก็จะมีน้ำยาฆ่าเชื้อโรคให้อีกรอบหนึ่ง หายแน่นอนนะ เพราะเราต้องขจัดที่ต้นตอของกลิ่นนะครับ การที่เราไปพ่นน้ำหอมหรือไปอบโอโซนต่างๆนะ มันไม่ มันไม่ได้ช่วยนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ย เนี่ย มันอยู่ที่ตัวนี้นะ หรือแบบนี้มันออกแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เบาะ Toyota Avanza รุ่นนี้เป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าสีดำ ก็เลยรื้อซักให้ทั้งหมดเลยนะ นี่เห็นไหม เอาผ้าออกไปนะครับ เหลือแต่ตัวโครงฟองน้ำนะครับ นี่ ก็ มั่นใจแน่นอนนะครับ กลิ่นอับ กลิ่นเหม็นนะครับ หรือกลิ่นอาหารที่หกใส่ หายแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้นะครับ เอ่อ ส่วนตัวถังนะ เดี๋ยวเราจะทำการคลีนแล้วนะครับ ใครนะครับที่สนใจอยากเอารถมา restore นะ ฟื้นฟูสภาพภายในนะ ขจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์นะครับ หรือ ความสกปรกต่างๆภายในตัวรถนะ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่ Birdtornado นะครับ ทั้ง Facebook นะ และ YouTube search ได้เลย Birdtornado เจอแน่นอนนะครับ ฝากด้วยครับ ตอนนี้ก็ในส่วนของตัวพรมนะ เราทำการลอกซับพรมออกให้แล้วนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะไล่ลอกให้ เพราะว่า ตัว ลูกค้ามีปัญหาคือน้ำปลาเวลามันไหลเนี่ย น้ำขนปลานะครับ ปลาสดๆเนี่ยมันไหลลงไปอยู่ตามใต้นี้นะ แล้วมันเหม็นมากๆ ตอนนี้ผมรื้อออกให้แล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนให้ ตัวนี้คือพรมรถนะครับ นี่มันจะเป็นถาดแบบนี้นะ เวลาเรารื้อออกมาซักนะ ตัวด้านใต้พวกนี้จะเป็นยางนะ และตัวนี้จะเป็นกลิ่นซับพรมนะครับ จะอยู่ที่ตัวนี้นะ อ่า เดี๋ยวเราจะรื้อเปลี่ยนให้เรียบร้อยครับ ตอนนี้เรากำลังปูตัวซับพรมให้นะครับ ก็จะเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ มันจะช่วยเรื่องซับเสียงนะ แล้วก็แทนตัวเดิมนะ เพราะว่าตัวเดิม เลอะมากๆนะ เราก็รื้อให้หมดแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นประกอบซับพรมแล้วนะครับ ผมตัดเป็นชิ้นๆให้นะ เราก็จะวัดแบบให้นะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปใต้พรมเหมือนเดิม ในส่วนของเบาะนะครับ ลูกค้ามีปัญหาคือผ้าขาดนะ ผ้าคือตัวนี้นะครับนี่ อย่างนี้นะครับ ผมซ่อมให้ได้นะ เหมือนเดิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเป็นเบาะผ้า เอ่อโตโยต้าลายนี้เราเรามีเรามีสต็อกผ้าไว้นะ ก็จะซ่อมได้นะครับเนี่ยครับมันจะขาดนะ อย่างเงี้ยผมเปลี่ยนให้จะใหม่เหมือนเดิม แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับ คือตัวนี้ฟองน้ำนั่งนะ เห็นไหมครับ พอเบาะขาดปุ๊บเรานั่งเนี่ยมันจะยุ่ยแล้ว เปื่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเสริมซ่อมให้ฟองน้ำผมก็ซ่อมทรงได้นะ เพราะว่าถ้าถ้าฟองน้ำฝั่งที่เบาะไม่ขาดเนี่ยมันจะแน่นแบบนี้เห็นไหม อ่าแต่ว่าพอพอมาเป็นฝั่งนี้นะเห็นไหมครับ เบาะที่ขาดเนี่ยมันจะลุ่ยแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะเสริมกลับไปเหมือนเดิม ตอนนี้ก็ทำการประกอบเบาะนะครับ เราจะเอาผ้าขึงเข้าไปเหมือนเดิมนะนี่นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเบาะที่ประกอบแล้วนะ อ่าเนียนเลยนะครับ สะอาดเลยนะ นี่นะฮะ เรียบร้อยนะ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะยกไปประกอบเข้ากับตัวถังเหมือนเดิมครับผม ตอนนี้เราทำการประกอบพรมเข้าที่เหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็ประกอบชิ้นส่วนพลาสติกนะ เนี่ยเรารื้อทำความสะอาดทุกชิ้นนะครับ ตัวพรมนะครับ ก็ทำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บนะ เราก็จะทำการ คลีนลงน้ำยาให้อีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อขจัดกลิ่นครับ ตอนนี้ประกอบพรมภายในกับชิ้นส่วนพลาสติกต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือ เบาะนะ ตอนนี้ผมกำลังประกอบเบาะ นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาประกอบเข้าตามรางต่างๆนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว กลิ่นตอนนี้หายหมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือกลิ่น หอมของน้ำยาซักพรมนะ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ Avanza ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือเบาะ ตอนนี้ไปเอากลับมาจากร้านเบาะแล้ว เดี๋ยวผมจะประกอบเข้าที่ก็สมบูรณ์นะ ดูนะครับ เบาะเราถอดไปซักให้นะ แล้วเราขึงใหม่ตึงเหมือนเดิมเลยนะครับ ส่วนภายในนะครับ กลิ่นออกกว่า ผมตีให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าคันนี้ เอ่อ มันน่าจะมีเรื่องของกลิ่นที่มันเข้าไปในตู้แอร์ด้วยนิดนึงนะ แต่โดยรวมแล้วจากเดิมเลยตอนนี้คือ อ่ะผมเกือบจะร้อยแล้วอะครับ สะอาดเรียบร้อยนะ ความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ใครสนใจนะ อยากจะเอารถมาทำ restore แบบนี้นะครับ ฟื้นฟูสภาพภายในนะ ก็ติดต่อมาได้เลยใน YouTube Birdtornado นะครับ แล้วก็ Facebook Birdtornado รถมือสองนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ
Birdtornado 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 รถมือสองต้อง Birdtornado รถมือสองต้อง